นี่คือเห็ดชูกคนนะนะแท้นี่ยเหตุคนหมดหวังแท้เสียใจเลยเสียใจยังเวันนี้เราเสิได้รถฮะวันนี้เราสิได้รถตัวดีใจมาสิได้รถเลยได้รถยังไงรถไฟฟ้ามาสิได้รถไฟฟ้าเลยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาใชีรถไฟฟ้าตัวนี้แก่ไหมฮะเลยจะขึ้นรถคลองเจ้าบัววานเลยวานาดีใจวัน อืมใช่ยผิดหวังโมเมนต์คองเ้าเสียใจไหมครับอ่าดีใจเสียใจบมอทีแรกให้ดีใจคือเราแม่นขลองกันกูแทะวะเลยชื<า>่อท้ายโมเมนต์คลองห้ามชื่ท้ายผิดหวังอีกคือเก้าผิดหวังหนึ่งเชกเทื่อกอะไรนี่สองเทื่อกผิดหวังสองเทือกอะไรเลยโอ้ยตาอีต,ตอนน้องสาวข่อยหนึ่งเนาะผิดหวังผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ai <laughs> đó em mới thảo à, mùa. ตกกะลีนะพี่น้องเนาะชมบุงชอมหน่อยมือนี้กระลมโพดลมโพดพี่น้องขี่รถขึ้นมาก็เจอใส่เจอครัวพี่น้องเนาะเที่ยวห่อนเที่ยวนาวอยู่พี่น้องโอ้ยปรับตัวนำโบทันเบป็นเรื่องของชีวิตปรับโตน้นำกับโบธันพี่น้องเนาะทางน้องไปใส่กันนอนขี้มูกงหน่อยขี้มูกรายอยู่เมื่อคืนนีกก็ได้พี่น้องเนาะ อ่าเป็นวัดเป็น ER. ้องเลยอากาศมันเที่ยวเปลี่ยนแปลงคํามมากผดนาวต้นเว้นผดฮ่อนเี่น้องเนาะเที่ยวล่มเที่ยวฮ้อนเที่ยวนาวอยู่นี่อ่าจาเมื่อได้อากาศสิปกติแบบว่าต้องฮ้อนลายเกินไปแหละก็บว่าต้องนาวลายเกินไปแบบสิน้ำแขงเนาะเอาแบบผู้ดีอยู่มันก็สซมีอยู่บ่พป่น้องเนาะอันนี้ฮ้อนเกินไปกะอยู่เนี้ยนาวเกินไปกกะอ่าอยู่ได้อยู่ แต่กะคันว่าล่มนี่ขับรถไปมากกันยากเพียงเนาะเออเวลาถ่ายคลิปถ่ายอยังมันกันยากคือกันคือเวียบนองปรชาชัหดมันอ่าแบบนี้เผานอง,นองไหมหดบะมีอันก็ล่มอีกบัน็นเพียงเนามีตะกี้มีแล้วมันเสียจะนี่เสียงลมบูบูพเพียงเนาะอืมคือซึ้งแสบตาเพียงเนาะเลยยันคือแสงตาสิสัตนี่แหละเพียงเนาะนองปรชาชัยอินโทรซับ กลางคืนบ่ได้เดี๋ยวนี้ลินได้ก็เล็กน้อยลินได้ประมาณบาเกินบาเกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็น,นอนแต่ละมือ้อไปน้องเลยรู้สึกว่ามันอยากเช็คสิว่าได้แบบคัดค้านตาอะไรไปน้องเลยว่าสิไปวัดสายตาแท็กสายตาเบิกกรอนจักมือไปน้องเนาะแต่ได้เงินหน้าเงินเดือนก่อนไปน้องเลยออาก่อนไปแท็กบึง มันบัรทองเบื่องเลยพี่น้องมันแสบเวลาห,หลินเวลามันสะท้อนแสงลายอย่านะเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตซูโคสุคนบัสมองสุบอนวาซิลุ่ฟของลาวฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศน,น,ะนะคระับเนาะกับพบพ่อกันอีกแล้วกับน้องปัดไชยตอนเ,เศร้าๆในมือนี้แตได้เดินทางขึ้นมาทางน้องน้อยพี่น้องเนาะ เวานี่กับกัปตเว้นเนี่ยเพียงเหลยเพราะว่าทางน้องบัตรไทกับกับเมื่อกับพาพาทางซาเบลเพิ่นไปเบิ่งกสุดสาวสุดอย่างเนาะเตรียมออกงานพียงเหลือเนี่ยไปเลย,เเลยมาสาวอยู่น้ำป้า,าแต่นของใครแต่เพิ่์นกับไปเอาเงินน้ำพี่น้องเนะาะใครแต่บุเสียงเงินแค่ไหนบอกไปสาวบทอื่นอ๋อเสียรายเติบอยู่พี่น้องเนาะทางฮันป้าน้องบัตรไทเพิ่นให้ ให้บริการสราวสุดไม้สุดยังะแหละเดียเนาะขับไปสาอยู่ฮานแบบคบุณโบจักนี่ยินพนว่าสี่แสนผกวสามแสนผัวแพงเติบได้พี่น้องเนาะสาวสุดจะยังคะแนนซื้อแห้งกระเต็กบอกห้ว่าเเลยคะแนนซื้อพอดแตมบอ,อกงานแต่งเอื้อยพี่น้งนองเนาะงานแต่งเอื้อยน้องปลาใสแดดเพียบพี่พน้องการณิติแบบเป็นลูกเอื้อยลูกน้อง วันที่เสาร์สามนี่เราถือวันถือกับวันจันทพี่นอย่งไรยาบัสไซกับสิพาพี่น้องไปเบื่งบรรยากาศอยู่ผลจัดอยู่งแหมพเ่น้อางรอยู่ฮวงแหมซีโน่อนีรแหละฮงแมอนเจ๊ดปิงไก่พี่นอเนางีรยาบัทไซสิไปถ่ายเีเบิ้งนัการพี่นอยนาะไรได้กวันจันน in right. right. ี่ยาบไ้ไปีบบไปงานบมือแหละเป่นอรนได้ซอยผู้และทางพุ่นแหละพี่นอเนา ไปเด้จากว่ากันพี่น้องเรื่องหน,เน,เน,เนเาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มาหาทางนอง้องน้อยเพื่อนพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่นอ้องเพื่อนเห็นอยู่สวนพักเป็นอยังอาบน้ำบอกสวนเนี่ยวใดพี่น้องเนาะวันนี้เรา,าไปใสเกลืเดินทางขึน้นมาผู้เดียวคือเก้าพี่น้องเนาะจักโมงพรีสิบโมงนง้นอง,งน้อยป่ยใหญ่จักเถื่อ โอ้โหเจ้าเห็ดยังไงฮดพักฮดพักแม่น้ำน้ำบ่บ่เอ่อก็เดียกเสียน้ำสิเรา<ม>เห็ดยังไงคันเวลาน้ำน้ำจะอยากเห็ดขึ้นอันแบบคนใล่โซ่เนี่ยนี่นี่บัวนี่จะจะเอาบัวตั้งขึ้นทันแต่แก็ห้อยจะให้ใหจับให,ห้ฮุดอ,อ้าว ผิดคือแบบมันคนไฮโซอ่าผิดคือแบบอยู่ในห้องห่อหองแฮมนะหักเสี้ได้ฮะฮะโอ้มีแต่ใบใหม่เนาะใบใหม่เต็มเลยจะไปกินที่บ่อฮะจะไกินหรือบ่อมักเบอลเรอักเตงมักตบอลเ จริงแล้วตัวขึ้นกับโตแล้วขึ้นกับคนบริบัติแล้วผัสิมาทาไม่เนาะอันตัวบริบัตรบริบริอิคบริอินปะก็หลายั่นนีนั่นนนก็เก็บไม่เก็บเอ้าไม่เก็บก็จูดทันเลยนี่จูดให้มันใหม่แบบนี้เลยยังไม่เก็บยังพักก็จะบริโภค อ้นี่สกะานก็เือใส่ระซามนั่นเต็มนั่นเต็ม เห็นเข่วเย็นฮะยิ้มเห็นเข่วเย็นผูกว่าเมื้นผูกพอจ้บ่าวคนนอนไลย เม่ยไหอูกลมมาลมมานแบนั้นเลมาจักเลยลมลมแรนวะเอาเอาลีได้นน่ลมผัดอเจ้าพักกิเขียวจ้ะกิขาวอ่ะขาวีสีนะ <c oughs> มีแต่ซีดจินยังคือมีแต่ซีดนี่แขนกระดูกมัวเลยกระดูกง้วเ <c oughs> ด้อก็มักแหงงอกแ่แล้ว <c oughs> นะเ้แม่ไปไหแม่ไปบ้านไบ,บ้าน พอได้จ้ะเอาโคตรลงมอหนิเหนื่อยเหนื่อยก็ต้องอดทนเพราะเราเป็นคนไม่ใช่เป็นเหนื่ยวะเราก็เราเป็นคนเราก็ต้องอดทนเหนื่อยวะอืมมือทแล้วไปจ้ะโคดรเลยว่ายไหนว่าโดนโอดแล้วยังชุ่มอยู่ เราหดแล้วม huh? ีในซุ่มเนี่มีคนโดแล้วนี่เปียกยงหน่อยเ้ยแตงกูอาหายเาไปฮะไม่ใช่ต้นอะต้นอะไรต้นอะไรเดสองงาน้อันนี้แม่สิบอกมึงแต้กลัาฮะแค่นี้เด้อเบมาแล้วมึงเต้โตหามาเต็ม

หดแล้วเนี <seaweed> ่ยนะดินยังเปียกที่ชุ่มโคตรเลยไรโคตรเชแล้วเลยเออโคหรหคงแล้วเลยน้ำมือใชก็ใซขครับเนาะ ไปลอยลอแถวนักเสริมมีหดอยู่ยห่อักเสริมหดเปียกอยู่ดิทำบุ๊มทำปบเลยน้ำแน่ยหนักถั่วห้าใจแล้ตายแล้วบหดมันหรอไม่มีวงจีหรอฮะไม่มีวงจีวงยังวงกินต้นมันเลยหักมันนี่ này bố kín rồi tôi cứ bố kín à. Ừ. anh thế này bỏ thấy Hãy subscribe không เดหดมนันไปมาเปลี่ยนนี่วะมันต้นวงน,นี่เริ่มแเนาะว่ายังบ่เป็นมากเนาะอ,อ,นอืเร็แต่ละคน,น,น,นเป็นดอกไดอ้าวนันมันเป็นเป็นดอกใบมันสิบ่น ก่อละฮะกัดขี้เหนียวก่อนะล้เนัดี้เหนียวก่อนเนี้ยนี่โตงใช่ไี่โตงใ่ตาบิดวเอะรคือสีแดงนีน้ำมันมนก็สีแดงแดงใสขาวโพลหมดเย Quát năm về nó mắm bóng đi tiên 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 ăn món ăn món anh món món ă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 n món ง้อง้อง้อม้อมง้้้ริหดพักช่วยน้องหน่อยเนาะเมนเป็นทิศลาจักไนะนักบ่บ่เฮ้บ่นักบ่นักอ้

đây kìa kút tôi mới đi nằm nắm thương thì này, hôi nhung hoa nhỏ nhiều, nhỏ không? nhỏ nhỏ À. Hát. nhỏ nhỏ thân ảm nhỏ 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 sao? chỉ nhỏ hòm nhỏ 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 hốc nhỏ hòm nhỏ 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 hòm ฮัมนจะคิดได้กินรเปล่เป็นจกเถืออ่อนเนาะตกินจกเถื่ออะไรขอนี่กะจับนี่ก่ะตาเงานงาน แด้ผีกรนดอกเลยฮึใช่ใช่ช,ออช,ชไิได้กายมันบอมมากเขยค่ในนี้ข่ามาไรได้หาวบหานแนวติงมันลมมันพึ่งอยู่แน,นวติงไวเลยมาพึ่งมาถึงเดา ยงบอนได้โอ้แม่เมื่อแต่ว่าน,นี่ป่ะเมื่อเือเป็นผีป่ะมันมเป็นผีอชิมป็นยังผีชิมนะตายเลย พ่อตได้บ่าอ้าวแล้วลแล้วพ่อแล้วเบิ้ลเลยก่อนเพรอะเฮ้ยพ่อตัว่หนเพราินี่อล้วก็พ่อไปยพ่อตัวได้เห็นเนาะประยัดประยัด สองเดือนเดือนปลายเลยฮาก็ได้กินแต่ผักก่นหอ,อมเปาะกับผักบุงผักกาดเด้บ่ผักกาดยังบริกิฮะฮันเลานล็อกใสอ่ายัยางบริกินเมียนปะมาบริกินผักกาดอ่ายบริกินผักกาดปะเป็นยังบุยักบุยกักเด็กไหนั่งน,นี่ก่อนงด้เลยบอนี่ได้แล้วได้แล้ว ไม่ไงไปต่อกระเต็มอยู่เนาะได้อกระเตีนทำเอนี้วยเตีนแพ้สมเนตีนตัวตี่พียิงกระป๋องกันอ๋อบัแบงกล่องก่อ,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 อนขึ้นกระตอดกระตัดเอาเปิดอรงนี้แล้วจะเศร้า ไปมาคุณแรกเลยบมอมเลเมนบ้านนี่ไปมาก่อน,นอบ้านนอนยาว่ะนอ,อนาวอายแล้วมาก่อนบ้าไอมาก่อนบ้นบ้าอายมาส่งอะไรอ่ะก็ไปพู้ดิส่งยังส่งสิ้นเลยเมนนะ่าตะมือนะพู้ผีบ้บาเียเขาอ่ <laughs> มือนคนเนาะ เริ่มนักเลยการเปล่ๆแปน่าเลาลุกขี่กระต่อนคิดหนักจนลงลงลื่มไปแจ๊กนี่คิดยังคิดลายไปแจักคิดยังอันตตขคิดยังไง่ะ่ไม่เลยขี่กระต่อนไม่ได้ขี่กระต่อนเนี่คือเห็ดชุกคนน่ะเทะนี่ จะทีคนหมดหวังแท้เสียใจเลยเสียใจยังเพราะวันนี้มาสิได้รถฮะวันนี้มาสิได้รถตัวดีใจมาสิได้รถเลยน่าหลุดยังไงหลุดไฟฟ้ามาสิได้รถไฟฟ้าเลยคิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเสีได้รถไฟฟ้าตัวดีแกไหมฮะเลยจะคือนรถคลองเจ้าบ้านเลยว่าให้ตัวดีใจวันนอือใช่คิดหวังโมเมนต์คองเ้า เฉียดใจใช่ไครับอ่าดีใจเฉียดใจบอกทีแรกให้ดีใจคือเราแม่งค้องเงินกูแท้ๆวะเลยชุด <มา S 1> ท้ายมไม่ไม่คล้องชุดท้ายผิดหวังอีกคือเก้าผิดหวังเลยแจักเกื่อะไรนี่ซองเสื่อผิดหวังซองเสื่ออะไรเลยเฮ้ยตาอีต,ตนน้องสาวข่อยหนึ่งเนาะผิดหวังผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไอ้ดอกยังไม่ได้เถ่า แม่แน่ว่าเถ่า,าพนก็ว่าพิษวางซ้ำเถ่าอันนี้อันนี้ยังบริษัททั้ทั้เถ่าเนาะเชื่อใจเลยว่าซีเมนตคของเฮาจะมาเป็นคองเฮาคลอ,องเพิ่นอีนน <c oughs> ี้ก็คือของเพิ่นเหมือนของเฮาของเพิ่นก็คือของเพิ่นเชื่อใจเลยจะไใจแห้งบ่เฮาไปดีใจวันเอาถาม อยากได้ชุดๆหาอยกได้ยังรหลดลดจักคือโหลยังรถลไฟฟ้ารดจักได้รหลดจักชุดๆเลยรถลีห้างรหดยังก็ได้เบิดบอกพราแต่เป็นรหลดจักบอกห้างไรก็บอกเอาได้ห้างไรก็บอกเอาเด้ห่างไรก็บอกเอาเลยมือสองมือสามนี่ก็ได้บอกได้พอะแต่ขี่ได้เลยขันห้างไม่แต่พูดไม่แต่ห้างว่าหายว้าวกัน ไ <laughs> ม่ขี่ว่าไ้ดิ <laughs> <c oughs> เลยมือซ้อมกบเรติเอาบ่กาะก็จะขี่ได้เนาะสำรวจสำรวจเม่์ไอ่หลุดเว็บแม่์ไอ่ได้ได้บ่หลุดตัวอาขี่มหมฮะอ่าหลุดเว็บแม่ย์ไสิได้สำนักก็ได้เฮ้ยเนืกได้แห้งดีลีนี่เนื้ออะไรบ้านฮาร์วารีใจบวันอืมมันเนี่ยพอาะหูความจริงอะ่ะ ใจสลายนางข้อตกต่แสะโอ้ยเนาะว่า <c oughs> นีก่นกระขายในเบาะนิ้วแก่ขม้าหญิงเนาะเลยคือว่าบ้านบ้านเห็นบอกคิปบ่าวนิ้วเห็นเขาก็ดีใจอ่ะกะว่าข้เข้าอืม,อมคือเราของเจ้า่เห็นหูเขาทะเลยอ่เอาเราคิดว่าข้องเข้าหรือเชื่อใจอีกกันนะกันถ่ายกับโบแมนนี่โอ้ยเนาะคือเราผู้บ่าวซื้อมาเซาไผ่ไว้แต่แทะบอก เกิดอะไรก่อนลังวาเลนไท,ทน์ทีเมื่อไหรอืมมัเป็นแจ้งไปว่าสื่อสะพ้ายจ้าเงินจะมาเด้อเดี๋ยวสื่อ,อให้เด้อได้เสียดคือสื่อสะพ้ายจะเด้อเด้อืมไปขายงูไปขายงูสองตัวแล้วเงินให้อ้ายไปสื่อให้เง,งินงูเฮาอ่ะเงินงูโตกระลักขายรึเปล่ารัจูงบอกแล้วว่าจูงไปอันเอามันไปยินน้ำก่นอนเด้อผู้บจูกระจูงหลัดไปผู้ทางสวนลิตาเมือนบอกออกไปดงเห็นเลย ขายอะไรกันอาชีพหลักขายพุ่นขายยุ่งเงินเงินไม่อ้ายจะไปซื้อหไห้ได้มือซองบอกคือมือหนึ่งไ,ได้รถไทยคือรถจีนเลยวันนะี้เฮ็ดหนาซื้ออีเส้นแท้คิดหวังนางสาวไ้ยไปตนพี่น้องเนาะมีบุญวัดสนาเขาอยู่บอ่อหน่อยบ่มีหรอกบ่มีหรอกบิวดวางระเบ้ มัดความหวังแล้วมาสองสามเถื่อกับพ่อแม่ที่พ่อแม่เลยที่ตอนรอบแรกกับไพกก่อนมารับเตียงรับแรกร่บเตียงเลยรับสองรับถีบไปผ้าบอเลยมันรับสามแบบดาวนิ่วหนาเยอะเหรอเห็นเอาหูมาขืนนิที่เลยหักว่าข,าขืนขืนวาดชิแมนแล้วอรอเลยเหัวยหกว่าของห้าวแล้วคลองห้าวจะเท่ห์แบห้าเลยเบื่อคิดจนจบอู้ยใจหมด คือเราจะมาใชเสื้อผ้าอีกเลยสุดท้ายไปเป็นคองอันอ่าพรอนค้ำพี่หนุน่มเนาะสาวพรอนคํำอยู่เพ,ลลพ,ลลพลื่อพระร้านพวกนั้นเลยมือมือซื้อนั่นกับน้องพันบอลี่ซื้อไปให้น้องพันธ์พี่หนังเนะาะใครจะอรีบปรแกไม่อีกได้หลดมือหนะะักกันแลซื้อจักได้ไปมอบวันชื่นหน,นักกันก่อนบอลนิวสิไปมอบรถคันนั่นกะะันเอคันบอลี่แกเขาอีกโอาะเสียใจเสียใจอย่างแห้งเลยจ้ เอฟซีเพิ่นกระลุ่นน้ำอยู่เพียงครั้งน้องน้อยของน้องน้อยใครก่าอ่ะอ้าวก็คือเดี๋ของเจ้าได้เหมือนเดีย่์ว่าเสียใจเป็นของผู้หญิงเราว่าแล้วว่ามีสิทธิ์แล้วน้องน้อยว่าไม่แล้วพอเราแก่ขึ้นพราะลานผมเราดีแค่มาเป็นของเฮาได้ผู้บาวตัวบบอกเฮ้ยจะได้อีกว่าจะได้ขึ้นขโมยว่าจะได้ขี่ขโมยว่าว่าดี่แล้แหละจะบุญวัฒนา ใช่ได้เลยว่คันายถือเลขหก้านบาทนะไซื้อให้ดอกสมุติจักซื้อรถไทยให้เลยหกหมื่นกว่าบาทเมื่อไรล่ะถือฮะมื่อไรล่ะถือที่หนึ่งที่หนึ่งมีแมนแทๆที่หนึที่หนึ่งมือมที่ที่สิบเกี่สิบเยัง่อสามสเกมืออาเ้าเดือนนี้มีสแปดมือยังมีสแปดมือเดือนนี้ออสแปดมือ เลขเก้ามือเลขเก้ามืออืมีไดสิบเก้าเช้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถ่ายสอกสิบเจ็ดสิบแปดเลขเก้ามืออืมรายเป็นสิบมือใช่ไมึงเสียเพื่อถือเลขเลยกับเพื่อไปหับเงินเ <c oughs> พื่อสลุดมาหายเจ้าเพราะที่เป็นมือวันที่สิบเอ็ดนะมือที่สองที่สามเดือนหนาไปเลยซื้อมาหายเลยคือว่าวันที่แปดว่ามันยิงด้วยเนาะเลยซื้อมาเสียพายวันที่แปดได้ด้วจะบอกมึงหน่อยได้ซื้อมาเสียพายด้ว เลยอมเพ่ถือเล็กเลยซื้อมาสะพายนุองน้อยแจะจะบอกว่าไรบอกอ,อืมเงียบไว้ไดอถือเลก,ก่อนที่ซื้อมาหายซะจักหรือเนาะเลยออ้ันเราดีใจนะเป็นรูปสนาจมติตหนาอื้อขักบอกมันจักรักมันฟินมันมันอะไรน่ะมันซาน,นี่แหละนาแล้วมันฟินซา ตัวนี้เฮงเตะกกันมือคุณเลอก,ลกปินไม้เดูปินสิก,กล่องแล้วนะใส่ไม่ยังไม่ยังไม่มือเลาะนะเอาสู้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 มันหักมีจากมือคันมาได้มือนี่กะมือหนามันหักได้เขาได้มือหนาไหเอา้าวได้มือหนาก็ต้องมีมือนี่มือหนาหนาเลยเลยครับบมีไปชอยเราก็หาเงินซื้อเอง ท่านบมตายมันต้องได้นะสมำรวจจักไปสิยังน้อยอยู่ฮ่าก็ดีใจบ่าเล่นเนาะหมูแก่มากไายแก่มากฮ่าก็ยังแก่มาอยู่อ๋อบ่เาก็ตื่นเต้นเนาะฮ่าก็ดีใจเลยฮ่าว่าของเราแบสุดท้ายแบบมีแต่แบาบ่แม่ของเราไปพี่น้องเลยเด็กจังหวะกันเลยพี่น้องเด้อเอ้าไปมามาตูนเงยเอาไป โอเคไปเป็นองเลยโฟมาเลยมามา่ง <c oughs> ่ายแบดนีเลยอะไแล้วมาเนาะมาแล้วเป็นองเลยมาตูนกันบเนาหาแล้วก็รัดแล้วจะยีเลยเอ้าของพนจังได้ก็คือของเพนของเพนเด้จความแม่เราจักันหน่อย ได้ว่าครันไหนแม่นหนู่มเติ้งโอ้มอแม่ดีไล้หนี่ปลืองเสื้อผ้าอีรีได้หมดหนิอ่ะรถไทยได้บอกว่รถไทยรถเจ้าพ่อพออรถไทยเนี่ย <c oughs> ดึงกระตาหักแล้ว <c oughs>

เปิ้นก็ตําวงไหนอีหลีออคีเอร์เิวโอ้ยิ้มครับได้เนมาพี่น้องเนาะจังหวะกันเด้อพี่น้องเอจบกันเด้อนีเด้อได้เวลาแล้วอ้ยไปพี่น้องเนาะดีมีแงบสุสุคนพี่น้องเอ้ยแงวากันเนาะขอบคุณขอบคุณบ่พอแม่เถมา ติดตามแบบเป็นกังไกให้่ตลอดมากเป็นองไรที่ผาปรกันอรไรขอโทษข้ายเรืเวลาสบายพีพี่น้นอง